ผมอยากกินกะเพราอีเจ๊ขอนแก่นคนก็อยากรู้ความผจญภัยของพวกมึงบ้าง ชื่อออกมาแล้วครับขึ้นต้นด้วยกอไก่
ไม่
ก๊อฟครับ
ไปบ่อยไม่ใช่เหรอขอนแก่นอ่ะ
ไหนวะขอนแก่น
ทุกคนครับหลังจากที่ผมนั่งเมื่อกี้รอไก่ทอด
ไก่ยังไม่มาเลยจะเอาเมนูใหม่แล้ว ยังไม่มาเลยทุกคน
ผมอยากกินกะเพราอีเจ๊ขอนแก่น
เคยปรึกษาอะไรกันบ้างไหม
เลี้ยวจัดครับเราคิดได้แล้วถ่ายเลยถ้าคลิปนี้ถึง 50,000 ไลค์พี่จะไปเองไม่ สุ่ม เราจะส่งไปซื้อติ่มซำที่ฮ่องกงคนหนึ่ง ใครจะได้ไป
ไม่ กดรายงานคลิปนี้หน่อย
นะผมไม่รู้นะฮะว่าใครจะได้ไปแต่วันนี้กะเพราอีเจ๊ขอนแก่นคือจะบอกว่าหลายคนหลายคนในตัดต่อก็ไม่ได้ไปเลยแบบมีเฉพาะทีมออกกองผมว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะกะเพราอีเจ๊อร่อยมากชื่อรายการผมอยากกินอ่ะ
ตอนนี้คนดูกับผมน่าจะมีคำถามเดียวได้ว่าทำไมไม่ไปซื้อเอง
ไม่ได้มันก็ต้องมีกิมมิกไงคนก็อยากรู้ความผจญภัยของพวกมึงบ้างอยู่ดีไกด์ได้บินไปประเทศลาวไปกินส้มตำอย่างเงี้ยกลับมาผมไม่รู้นะรายการมันดีอาจจะส่งไปทุกคน
ส่งออกทั่วโลก
ส่งออกทั่วโลกนะฮะก็ทำพาสปอร์ตไว้ถ้า EP นี้ถึงนะต่อไปกูจะสั่งกินบะหมี่ฮ่องกง ผมจะจับชื่อสำหรับคนที่ต้องไปขอนแก่นไปซื้อกะเพรากับไม้ทีมงานเรากินนะฮะทุกคนมานะครับจับแล้ว
อะไร ไป
ชื่อออกมาแล้วครับขึ้นต้นด้วยกอไก่
ไม่
ไอ้เก่งหรือเปล่าไอ้เก่ง
ไอ้เก่งอีกรอบหรือเปล่า
ไก่ทอดอยู่บนรถไฟฟ้าอยู่เลย ก๊อฟครับ
ไปบ่อยไม่ใช่เหรอขอนแก่นอ่ะ
ทำการ
วันนี้เราจะไปซื้อกะเพรากัน
ก่อนต้องผจญภัย
คนเดียวเหรอ
คนเดียวอยากกินอะไรก็สั่งเลย
เวลานี้อร่อยมาก
อะไรอร่อยอ่ะ
แนะนำ
แนะ
อร่อยเหมือนกันกะเพราหน้าปากซอยนะ
กะเพรากุ้งกะเพราเนื้อตุ๋นกะเพราหมูสับกะเพราเอ็นไก่
กะเพราพี่เอกบอกกะเพราเอ็นไก่อร่อยเอากะเพราเอ็นไก่เศษเบิ่มเบิ่ม
ต้องเท่าไหร่จริงต้องสั่งเท่าไหร่
สั่งเป็นกับข้าวไหม
สั่งเป็นกับข้าวเนาะ
ข้าวไม่ต้องหรอกเสียข้าวซื้อแบบนี้ก็ได้
โอเค
ไม่ อย่าโหลดนะ
ห้ามโหลดใต้เครื่องนะ
เอากระเพราไปโหลดได้
ไม่ก็ขึ้นเครื่องได้7 กิโลไงไม่เอาเสื้อผ้าไป เอากลับมา7 โล
แต่ต้องเอาตังค์มานะ
กะเพราเอ็นไก่กะเพราเอ็นไก่3กะเพราเนื้อเปื่อย3
มีเนื้อจระเข้
ไปกลับด้วย
อยากกินชานมไต้หวัน เฮ้ยมันหนุกนะไปคนเดียว
จดแล้ว
มีอะไรบ้าง
กะเพราเอ็นไก่บึ้มบึ้มไข่ดาว
อะไร
เปลี่ยนใหม่เข้าไปแค่จูนหน่อย
กับข้าวกับข้าวเลยนะ
กะเพราเอ็นไก่3
3เนื้อเปื่อย3หมูกรอบ3หมูสับ3
กุ้ง
กุ้ง3ปลาหมึก3
ไม่ใช่หอยลายบวก
หอยลาย3
หอยลายบวก
หอยลายบวกหมึก3
โอเคตอนนี้เราก็สั่งเมนูก๊อฟเรียบร้อย
อย่างละ3
โอเคฮะเดี๋ยวก็ให้ก๊อฟไปจัดการตัวเองฮะพร้อมจองตั๋วเครื่องบินก็เดี๋ยวอยากกินกี่โมงกันอยากกินกี่โมง
พี่อยู่กี่โมงอ่ะ
6 โมงเช้า เอาเวลาจริงๆให้มันมีเวลา
ก็ออกจากนี่10 โมงไปถึงนู่น7 โมงร้านเปิดพอดีใช่ไหม
โอ้โห
คนที่ควรไปอ่ะ
น่าจะเป็นเขานะ
โอเคผมไม่รู้ว่าก๊อฟยังไงกับอาหารเช้าจริง เรามากินกะเพรากันนะฮะทุกคนกะเพราอีเจนะฮะโอเค ไป let's go
เอาไงเนี่ย
เอาไงน้อง
มึงก็ต้องหาวิธีคิดดูว่าเดินเข้าไปที่เครื่องปุ๊บแล้วมีคนได้กลิ่นกะเพราจากตัวเรารู้สึกไงวะเพื่อน
โกรธ
โกรธแล้วดูรอบบินยัง
6 โมงครึ่ง
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ออกจาก
นี่
ไม่ใช่ออกจากนี่
เครื่องออก
งั้นออกจากนี่ประมาณตี 5โหต้องไปเช็คอินกี่โมงอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งถึงประมาณ 7 โมงครึ่งรอร้านเปิด
ไม่แล้วจากสนามบินไปร้านยังไง
ไม่รู้
เขามี budget ให้ปะ
ไม่รู้
ไม่เขาให้เช่ารถหรือว่าให้นั่งแท็ก
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
แล้วจากสนามบินอะไปร้านอะไกลไหมอ่ะแล้วจะเดินทางยังไงอะขอนแก่นมันรถ
ผมรู้แค่ว่าอยู่ตรงมอขอนแก่นเท่าที่เคย
อ่ะถ้าอยู่ตรงมอขอนแก่นก็ง่ายมันจุดเช็คอินใหญ่ไง
ใช่
แล้วทำไมไม่ถามเฟิร์ส
แล้วทำไมไม่พูด
บ้ายืนทำทรงอยู่นั่นแหละ
ใช่เถียงกันตั้งนานเป็นคนขอนแก่นก็ไม่บอก
ก็ถ่ายคลิปอยู่ไง
ก็พูดได้
ใช้มือถ่าย
ที่อื่นแล้วพูดจังเลย
มีรถบัสมีรถบัสผ่าน
นั่งรถบัส
แป๊บนึงนะไม่แล้ว
มีแกร็บมีแท็กซี่
อ๋อมีแกร็บไม่มีแท็กซี่ก็
หิวอ่ะ
วางแผนอยู่ วางแผนอยู่
บอกเลยว่าพวกมึงอร่อยมากร้านนี้
อะไรกะเพราอีเจ๊
ใช่ใช่ใช่เขาต้องถ่ายในครัวเลยนะแบบถ่ายเลยเฮ้ยอร่อยจริงพวกคุณอยากกินบ้างจริงเคยเห็นในคลิปเคยกิน
เคยเห็นในคลิป
อร่อยนะ
คุณวางแผนดู
กะเพราอีเจ๊สาขาราคาน่าจะมี
โอเคครับรอเมื่อกี้ผมโทรหาน้องเก่งแม่งก็อยู่บนรถไฟฟ้าเหมือนเดิมผมจะได้กินไหมฮะไก่วันนี้ครับมันนั่งผิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะแม่งอยู่รถไฟฟ้าเลยตอนนี้ไก่บีซีเรานะรอ
รายการนี้มันมีแบบช่วยเหลือผู้ประสบภัยเวลาหลงทางปะ
ไม่น่ามี
มีแผน คิดเหมือนกันเลยกูว่าร้านแม่รสชาติไม่ต่างกันหรอก
กินเหมือนผมเลย
แค่ทำทรงอ่ะไปร้านแม่ใช่ป่ะแล้วเขียนเลยอีเจ๊
อ๋อ
อีเจ๊อีเจ๊แล้วซื้อกับพี่กลับมาแล้วเนี่ยมึงก็ไปเดินเล่นแฟชั่นเลยบ่าย 2ก็กลับมาพี่
ก็ดีนะ
ยังเจ้าของร้าน
อ๋อ
พี่ครับผมฝากเข้าไปถ่ายในครัวนะ
แล้วพอได้คุณมามึงก็พากใส่เข้าไปเหลืออีกแล้ว สู้ๆน้อง
กำลังจองตั๋วเครื่องบินอยู่ครับพี่
อ่ะไปยังไง
กรุงเทพขอนแก่น7 โมงถึงนู่นประมาณชั่วโมง10น่าจะทันมาดูขากลับประมาณเที่ยง 55ถึงนี่2 โมงเท่ากับว่ามีเวลาประมาณ9 2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงในการเดินทางไปร้านอีเจ
เรียบร้อยผมซื้อเรียบร้อยแล้วพี่รอกินเลยรอกินเลยนะพี่ตาลพี่ตาลรอกินนะพี่ กินไหมพี่
อยากกินอ่ะเพื่อน
เฮ้ยไปด้วยกันดิเพื่อน
เราไปไม่ได้ดิเพื่อนมีงานต้องตัดอะดิพี่อู๋นี่พี่อู๋รออยู่เนี่ยอยากไปด้วยแต่ไปไม่ได้ต้องตัดงาน
เดี๋ยวลงไปถามพี่เอกให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องลงมันต้องลงมันต้องลง
ไปครับทุกคนเจอกันที่สนามบินไปกัน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 52ครับคือตอนนี้ผมกำลังออกเดินทางไปที่สนามบินเพื่อที่จะไปซื้อกะเพราอีเจที่ขอนแก่นครับทุกคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงไปเช้าขนาดนี้เพราะว่าเที่ยวบินมันไม่มีครับ9โมง10โมง11โมงเนี่ยไม่มีมีทีคือประมาณแบบเช้าเลยแบบ 7:25 อะไรเงี้ยครับมาเราดูกันดีกว่าครับว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าว่าแบบผมจะไปขอนแก่นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับว่าจะขึ้นรถยังไงไปคนเดียวไหวไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมอะไปคนเดียวก็อันเนี้ยไปต่างจังหวัดด้วยแล้วก็ขึ้นเครื่องบินด้วยอันเนี้ยครั้งที่2แหละเพราะว่าผมอะกลัวเครื่องบินกลัวความสูงอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนรอดูดีกว่าครับว่าผมจะไปขอนแก่นรอดไหมไปรอดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ถึงสนามบินแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ 6:15 เราขึ้นเครื่องประมาณ 7:25 ไหนวะขอนแก่น หายละนะทุกคนดูนี่ สนามบินไม่มีใครเลยน่าจะเช้าอยู่นะครับทุกคน ผมถามพี่เขาเลยพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยผมถามนิดนึงได้ไหมครับพอดีว่าผมจะขึ้นเครื่องไปขอนแก่นครับ
เป็นของสายการบินอะไรคะ
เป็น แอร์เอเชียครับ
ผู้โดยสารรบกวนขึ้นไปชั้น3อะค่ะเป็นเคาน์เตอร์9เคาน์เตอร์4
อ๋อชั้น3ใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติว่าแบบเอาต้องเอาอันนี้ให้เขาดูใช่ไหมครับพี่
ก็คือผู้โดยสารต้องใช่ค่ะผู้โดยสารยื่นบัตรประชาชนแล้วก็บอกว่าไป flight ไหนกี่โมง
แล้วถ้ายื่นเสร็จแล้วสามารถแบบลงมาต่อได้ไหมครับหรือว่าต้องเข้าไปเลย
แล้วแต่ว่าผู้โดยสารมี flight กี่โมงอะค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปขอนแก่นนะครับน่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมง10 นาที ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นแล้วเดี๋ยวรู้ว่าผมจะทำยังไงต่อจะเดินทางไปร้านข้าวยังไงครับเดี๋ยวทุกคนรอดูกันครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะครับประมาณ 7:12 ถึงขอนแก่นน่าจะประมาณ 8:30 ก็รอดูนะครับว่าจะเดินทางไปยังไงไปซื้อข้าวยังไงอะไรยังไงครับแล้วก็กลับมาถึงสตูกี่โมง ก็รอดูครับผมเจอกัน ครับ
She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody.
ถึงแล้วครับทุกคนขอนแก่นน่าจะถึงประมาณ13 นาทีตอนนี้เดี๋ยวต้องนั่งแท็กซี่ไปร้านข้าวนะครับตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านข้าวเปิดหรือยัง
She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me.
ทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงร้านกะเพราเป็นที่เรียบร้อยครับผมร้านกะเพรามันจะอยู่ข้างหน้านี้ นี่โค้งนี้ไปนิดนึงก็โค้งนี้ไปนิดนึงก็ถึงแล้วครับก็เดี๋ยว เดินไปร้านแต่ยังไม่รู้นะว่าร้านเปิดหรือยังเพราะว่าผมเนี่ยต้องทำเวลาเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องกลับสตูขึ้นเครื่องประมาณเที่ยง55ก็คือเราต้องไปเช็คอินขึ้นเครื่องก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับ คือผมไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทันก็ ตกเครื่อง แล้วก็ไม่รู้จะกลับยังไงด้วย ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู เมนูก่อนว่าทีมงานเขาสั่งอะไรบ้าง
กะเพรากุ้ง2เนื้อเปื่อย2เอ็นไก่2ไส้กรอกอีสาน1
7 อย่างคือตอนเนี้ย เป็นเวลา 9:18 นี่ 9:18 ซึ่งเรามีเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงในการรับข้าวแล้วก็ต้องเผื่อเวลานั่งรถไปที่สนามบินแล้วก็ขึ้นเครื่องครับซึ่ง ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าอะแต่ผมว่าน่าจะทันเพราะถ้าไม่ทันมันก็อาจจะไม่ได้ มันต้องทันแหละไม่ทันผมจะกลับยังไง พามาดูตอนที่เขาทำครับ ว่ากะเพราเขาทำกันยังไง เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับทุกคนแบบเร็วมากแบบโคตรรวดเร็ว รวดเร็วทันใจแป๊บเดียวเท่านั้น น่ากินมากทุกคน นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วไป เดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันครับทุกคนว่ามันอร่อยแค่ไหน อร่อย อร่อยครับ อร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะอยากให้แบบห้องตัดต่อได้ชิมดูครับว่า มันอร่อยขนาดไหน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าแบบกะเพราที่ทีมงานสั่งมาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ Let's go ไปดูกัน
อยากกินมันหน่อยมันไปคนเดียวมันไม่เคยขึ้นเครื่องบินคนเดียว
โอเคเดี๋ยวเราจะมาโทรหาน้องชายสุดที่รักของเรากันไม่รู้ตอนนี้ตกเครื่องไปหรือยัง
ยังผมเห็นอยู่คุยกันอยู่เมื่อเช้า
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
ถึงนู่นหรือยังก่อน
อยู่ไหนแล้ว
พี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่จมูก
เป็นไงบ้างน้องอยู่ไหนเนี่ยถึงแล้วเหรอ
อร่อย
ยาถาม
ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ร้านกะเพราอีเจพี่
เฮ้ยถึงแล้วว่ะ
ว้าวอะไร
เป็นไงบ้างได้กับข้าวครบยัง
ครบแล้วนี่ไงครบแล้วนี่ นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของกูว่าได้ยัง
เอาพี่สั่งได้เหรอ
เอาอย่างละ3ไงน้อง
พี่สั่งพี่ก็มาสั่งเองมาซื้อเองพี่
โอ้โหมันแค้นนะอันนี้แค้นนะ
พี่เอกเขาบอกให้ไปซื้อเองครับพี่ อย่าลืมนะกะเพราพี่อ่ะของเองอะไรวะ
ไก่เอ็นไก่
เอ็นไก่แล้วก็
เหมือนกับเอ็นกุ้ง
เอ็นกุ้งมีเอ็นกุ้งป่ะ
ไม่มี
หอยเป๋าฮื้อมีเปล่ามีหอยเป๋าฮื้อไหมหอยอะหอยอะ
หอยเป๋าฮื้อไม่มีมีแต่หอยเม่นพี่เอาไหม
หอยเม่นให้ซีโอกินหอยเม่นอ่ะน้อง เฮ้ยคิดถึงนะพี่คิดถึง
เฮ้ยคิดถึงแบบจริงใจหน่อยแบบคิดถึงครับหน่อย
พี่คิดถึง อะไรจะกลับมาหิว
อยากกลับแล้วพี่ผมก็อยากกลับแล้ว แต่มันกลับไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะทำไมต้องไปซื้อถึงที่นั่นพี่ไม่เข้าใจ
ถามผิดคน
เหรอถามผิดคนเหรอ โอเคคิดถึงนะรีบกลับมารีบกลับมากลับมาปะเนี่ยหรือถาวรแล้วหรือยังไง
ไม่กลับไม่กลับ
โหจุ๊บเมง
ไม่มีแล้ว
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 ไม่น้อยใจเฉยรีบกลับมานะ
ไม่
คนสั่งฟังก่อนสิ
มันไม่ฟังอ่ะ
โอเคโอเคขับเครื่องบินปลอดภัยน้องเจอกัน
นะครับทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปผมน่าจะมานั่งทำเองครับเพราะว่าอันนี้คือพี่บอกใช่ไหมพี่ว่าแบบเมนูแนะนำของที่นี่ที่แบบโหดๆเลยคือ
จระเข้จระเข้
จระเข้เดี๋ยวจระเข้ผมทำเองครับวันนี้
เป็นเมนูพิเศษให้แบบฝีมือตัวเอง
เมนูพิเศษที่ผมอ่ะเป็นคนทำให้พี่เอกพี่ทิมแล้วก็ทีมงานกินนะครับแต่คือผมไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้ออะไรก็คือสิ่งที่เขาสั่งมาผมอ่ะสั่งให้เขาทำแล้วแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบเมนูพิเศษเพราะว่าผมอุตส่าห์แบบบินมาถึงขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไม่ได้มีเมนูพิเศษกลับไปมันก็ไม่ใช่เดี๋ยวเมนูเนี้ยผมทำเองแต่พี่บอกผมเลยนะว่ามันทำยังไง
ได้
โอ้วันนั้นจะกินไม่ได้ เอาละครับทุกคนตอนนี้เมนูที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ต่อไปน่าจะเหลือเมนูที่เขาสั่ง เพราะว่าเมนูที่เขาสั่งอ่ะน่าทำแป๊บเดียวเสร็จอันนี้คือเป็น signature ของผมเลยที่ผมทำให้แล้วก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามีใครกินบ้างนะครับเดี๋ยวรอดูเลยครับผมที่สตู let's go
โมงเช้า โดนค่าปรับด้วยเหรอ ไม่อยู่ในใจเก่งแบกได้สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนกะเพรา
ไอ้ของแท้ว่ะของแท้ ของแท้โดนเมืองชูขอนแก่นเหรอ
เปิดมาเป็นร้านแม่ไม่เอานะ
เฮ้ย
ไปเอาแท็กใครมาใส่หรือเปล่าเปล่าอ่ะไหนมาดูสิ
เฮ้ยตอนแรกจะฝากซื้อเค้กเมอาซะหน่อย
ไม่ทันแล้ว
อันนี้ก็9 โหลพี่
เหรอ
จริงเหรออันนี้โหลด9โหลเอาอันนี้โหลด หายไม่กระจุยเต็มห้องเครื่องเลย
โหลดเหรอ
โหลด
ฮะ แล้วดูสภาพข้างในยัง
ก็มาเซอร์ไพรส์นี่แหละเนี่ย
อย่าบอกนะเราต้องกินในกล่อง
ไม่กล่องระเบิดไปแล้ว
โอ้โหกะเพรา
เอาเรื่อง
มาเป็นกล่อง
โอ้
แก้ว
ยังร้อนอยู่เลย
ร้อนอยู่เลย
ยังร้อนอยู่เลย
ไม่ธรรมดา
ก็อยู่ขอนแก่นแล้วมาเช้าเย็นกลับเขางงไหมไปถึงที่นั่น
เขางงผมก็งงเหมือนกัน
เขาบอก
เพื่ออะไรทำไมถึงต้องไป
ทำไมมึงไม่บอกให้เขามาเปิดสาขาที่กรุงเทพล่ะ
นั่นน่ะดิ กะเพราไม่กี่บาท
ค่าไปค่ากลับอะ
ค่าไปค่ากลับค่าโหลดนี่
เบ็ดเสร็จไปกลมๆ
5,000
ค่าแกร็บที่แพงที่สุด
แสดงว่าอันนี้น่าจะอร่อย
อร่อยเฮ้ยเขาขาย
อยากกินได้แล้ว
ไม่เขาขายแฟรนไชส์ไม่เผื่อมาเปิดเดี๋ยวผมซื้อมาเปิดตรงนี้ลองคุยดู กะเพราอีเอกเอ็กอีเจ รีวิวเลยครับ
เอาลองชิมครับ
เอาไหนเขาอยากได้เอ็นไก่
ไหนแนะนำที่เอ็นไก่
พี่เอกว่าอร่อยอันนี้ปะอันไหน
ลองชิมอันนี้ก่อนลองชิมอันนี้ก่อน
มันอร่อยหมดแค่เปลี่ยนวัตถุ
อันนี้เนื้อเปื่อย
จะใช่
กินได้หมดหรือเปล่ากินได้หมดนะทุกคน
ทั้งหมด
ลอง
อะไร
ลองชิมดูอันเนี้ย
ไอตัวเขียวๆปะ
ไม่ใช่
ผมกินไปแล้วเมื่อกี้อร่อยดี
ทำไมวะ
คืออะไรอ่ะเนื้อเหรอหรือหมู
จระเข้
ใช่ไหม
อร่อยไหมจานนี้อร่อยไหม
ก็กะเพราก็อร่อย
อร่อยนะ
หอมหอมกลิ่นเหมือนกลิ่นไม่ไหม้
ผมเป็นคนทำเองอันนี้
อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆมีในฟู้ดผมเป็นนั่งผัดให้
แกนั่งผัดเลยเหรอ
ใช่ผมยืนผัด
เนื้ออะไร
เนื้ออะไร
เนื้อจระเข้จระเข้
จระเข้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาปรุงให้แค่
ได้ได้
ไม่ผมปรุงเอง
เป็นไงรสชาติกะเพราอีเจอยู่ขอนแก่น
อร่อยอร่อยอร่อย
ความแตกต่างจากกะเพราทั่วไปคือยังไง
คือไกล
งานมันไกลหนึ่งแล้วอะไรอีก
ก็
มันถึงเครื่องหวาน กะเพราที่เรากินทั่วไปอ่ะเหมือนก๊อปสูตรกันมาทุกร้านอ่ะ
ร้านนี้อ่ะ
อันนี้รู้
ก็เหมือนกัน
โอเค
ไม่ใช่มันแตกต่างนะ
สรุปคุ้มค่าไหมการที่ก็ไปขอนแก่นเพื่อซื้อกะเพรามาแล้วกิน
ยอด
พรุ่งนี้ไปใหม่อยากกินอีก หยอกหยอกฮะก็สุดท้ายอร่อยจริงนะครับพิมพ์เนาะก็ใครอยู่ขอนแก่นก็ไปฮะใครอยู่กรุงเทพอยากไปก็นั่งเครื่องบินไปแบบก๊อฟแล้วก็กลับมานะฮะก็อยากให้มีคอมเมนต์บอกกันได้ว่าร้านไหนดังๆอยู่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นในประเทศนอกประเทศบอกเดี๋ยวเราจะสุ่มทีมงานไปซื้อนะครับวันเดียวแล้วกลับมากินนะอาจจะไม่นั่งเครื่องบินแล้วต่อไปอาจจะนั่งรถถังไปหรือเดินไป
ไปเดือนหน้านะถ้างั้นอ่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เริ่มเดิน
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP ต่อไปใครจะได้ไปแล้วก็จะได้ไปที่ไหนฮะวันนี้ก็อร่อยจริงครับพาวีเจเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับทุกคนทิมมี่ไทม์